คือเนื่องจากมีผู้เสียหายเนาะมาแจ้งความร้องทุกข์กับทางผม นะก็เลยให้พนักงานสอบสวนของสภ.เมืองซึ่งรับผิดชอบนะครับรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ ถามผู้เสียหายแล้วผู้เสียหายก็ยืนยันที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับในส่วนของการปฏิบัติของทางตำรวจเรา ก็มีหน้าที่นะครับในการที่จะรับแจ้งความแล้วก็ ดำเนินการ สอบสวนปากคำแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานนะครับในการกระทำความผิดเนื่องจากเป็นความผิดที่เกินมีโทษ ที่มีความสูงก็เราเขาไม่ได้ออกหมายจับเราก็ขออนุมัติต่อศาลนะครับตาม การปฏิบัติของพนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็ ทางผมก็ไปที่วัดก็ปรากฏว่าทางหลวงพี่ไม่อยู่วัดนะฮะนั่นเองก็ไปนอกวัด
ไป ไปกฐินไปอะไรใช่ไหม
ครับก็เลยให้พนักงานสอบสวนสอบสวนปากคำแล้วรวบรวมพยานหลักฐานก็เสนอขออนุมัติจากศาลศาลก็ออกหมายจับโดยมีพยานหลักฐานซึ่ง ทางการปฏิบัติของตำรวจเรา รวบรวมหลังจากที่เกิดเหตุ แล้วเชื่อว่าเป็นการกระทำความผิดตามข้อกล่าวหาก็เลย เราต้องดำเนินการตามกฎหมายครับ ครับในส่วนการปฏิบัติเนี่ยผมเองเคยเป็นบวชเป็นพระนะเพิ่งสึกมาเมื่อเดือนก่อนเดือนที่แล้วเองบวชที่วัดโพ
ลูกศิษย์วัดโพธิ์
วัดโพ
ผมเป็นคนราช
อ๋อ เจ้าคุณราช
ใช่ทำงานที่ยูเนสโกกับท่านช่วยงานท่าน
อ๋อครับ
ท่านก็เมตตาสอนงานอะไรอย่าง
ครับก็ไปบวชที่นั่นแล้วก็ ศีลพระมีทั้งหมด227ข้อนะแล้วก็ถ้ากระทำความผิดกฎหมายอาญาก็คือกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยเป็นข้อหนึ่งที่ต้องสึก นะครับสึกแล้วก็มาต่อสู้ทางคดี เมื่อเราสึกออกมาต่อสู้ทางคดีแล้ว ในส่วนการปฏิบัติก็คือ นี่เป็นเรื่องของทางโลก ทางโลกทางธรรมไม่เกี่ยว เราก็จะยื่นประกันต่อศาลหรือประกันในส่วนของการปฏิบัติของพนักงานสอบสวนเราก็จะ ยื่นฝากขังแล้วก็ส่วนการประกันก็เป็นอำนาจของศาล ในการต่อสู้คดี
แต่ ก็บอกโยมนะว่าอาตมาไม่ได้ตุยเด็ก
ครับ
ก็ไปสาบานเมื่อไหร่ก็ทำได้อาตมาไม่ใช่คนอย่างนั้นแต่อาตมาก็โดนแกล้งอย่างนี้แหละ
ครับ ครับ
ก็ไม่เป็นไรก็
ครับ
เราเอาพระศาสนาที่ตั้งพระอาจารย์ไม่ให้วัดบอดช้ำนะตรงนี้ละไม่หนีด้วยก็สู้ไปตามกฎหมาย
บวชมากี่ปีแล้วเนี่ย
เกือบ30 ปีแล้วครับ
เกือบ30 ปีแล้ว
เป็นเณรตั้งแต่37แล้วบวชมาก็ทำงานพระศาสนามาตลอดตอนนี้ก็รักษาคัมภีร์เมืองน่านประมาณล้านใบลานแล้วก็ไปหลอกพระเพื่อหาตังมา อนุรักษ์คัมภีร์ใบลานที่วัดทำงานเยอะหมดเลยเรื่องนี้อาตมาก็ไม่รู้เขาบอกว่าให้อาตมาออกวัดถ้าวัดปุ๊บจะไม่มีใครลงคดีอะไรสักอย่างจะไม่อะไรสักอย่างพอวัดปุ๊บเสร็จเลยตอนนี้ คือพูดอีกอย่างทำอีกอย่าง
แล้วกรณีเงินของวัดนี่ บัญชีมีไหมฮะ
ของพระอาจารย์ใช่ไหมพระอาจารย์ไม่ยุ่งเงินวัดเลย
แล้ว
ไม่เป็นฝ่ายการเงินวัดเพราะว่าเงินวัดเนี่ยต้องเบิก5 ใน 3 ใน 5ถึงจะเบิกได้แล้ว
เงินส่วนตัวล่ะฮะ
ไม่มีอาตมาทำบุญหมดเลย คนที่ชอบทำบุญ
แต่พระก่อนหน้านี้
พระอาจารย์ไม่ทราบเพราะว่าท่าน
เวลา กับเบิกไปเป็นล้านน่ะ
มันเป็นคนละเคสของอาตมาท่านจะตุ๋ยเด็กอะไรเรื่องของท่านมันเป็นคนละกระทงกันแต่อาตมาไม่ได้ทำ อาตมาโดนการเมืองเล่น แน่ๆอาตมาเชื่อมั่น
โอเคพอแล้ว